อันนี้จะมาเต้นจริงครับนี่เดี๋ยวนี้ดราม่าอยู่ห้องนะครับไม่ได้ออกไปข้างไหนเนาะ นี่ ไอ้ ไม่ได้ออกไป ทางอื่นไม่นอนนะครับนั่นเรียกว่าเป็นยังไงเนาะ ครับทุกคนทุกคนเด้อ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเขาจะถ่าย วิดีโอเขาจะถ่ายคลิป นะครับ ตอนที่ผมเป็นนักร้องมาเนี่ย เป็นเจ็ด คือใครอยู่มั่ง คือใครอยู่ มา อุ้ยหัวเด็กโทรมานี่ โอ้ จิบหายเลยคนยูทูบโทรมา เป็นใน เกี่ยวกับ ช่วงนี้เปิดโอกาสเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ ประดับมากเลยนะครับ แปลว่าโดนถ่ายคลิป ได้โดนถ่ายคลิปเหรอ อย่าบอกนะเนี่ยจะมีอะไร หรือว่าเป็นอย่างนี้นะครับผม ครับพวกนี้นะครับผมในทุกคนครับเป็นเรียกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเมนูนี้ นะครับ ช่วง เทศกาลตรุษจีนนะครับหรือว่า เทศกาล วันพระนะครับ หรือว่าเทศกาล วันโควิดเนาะเรียกว่าเป็นยังไงครับผมขอคน คลิปนี้นะครับขอคนทาง FD ครับผมทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นยังไง การผมมากเลยเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ พอแล้ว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  พอแล้ว ผมจะบอกแล้วว่าจะเป็นยังไง พอแล้วเดี๋ยวยังว่า <laughs> โอ้ย ชิบหายเลย ชิบหายเลยเรา <laughs> เนาะ ช่องนี้นะครับดื่มกาแฟการิติเมาส์นะครับผม ดื่มทุกวันนะครับ จนไม่มีวันหยุดนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ